ซึ่งวันนี้เราจะพามาดูคอมประกอบ 50,000 บาทที่แตกต่างจากเครื่องอื่นๆ อย่าบอกนะ
สีดำเลยนะ
พอไปดูอย่างอื่นอะอะไรวะ 50,000 ก็การ์ดจอมันก็ 20,000 กว่าป่าวะไปนวดแอดมินอีกทีหนึ่งว่าทำไมถึงไม่มีอย่างนี้
ไปเอาซิงค์ลมมาเดี๋ยวนี้อย่างนี้
สวัสดีทุกคนครับวันนี้อยู่ช่อง BONMECOM2 นะครับซึ่งวันนี้เราจะพามาดูคอมประกอบ 50,000 บาทที่แตกต่างจากเครื่องอื่นๆปกติเห็น 50,000 เนี่ยสเปคเป็นแบบไหนไม่รู้แต่ว่าสำหรับเครื่องนี้มีความแตกต่างอย่างแน่นอนเพราะว่าถ้าไม่แตกต่างงบ 50,000 เนี่ยอาจจะไม่ได้มาเห็นกันในวันนี้เดี๋ยวมาดูว่าเครื่องนี้มีอะไรบ้างต้องบอกว่าเป็นเครื่อง 50,000 ที่น่าสนใจมากๆเครื่องหนึ่งราคา 50,900 ป่ะ 50,940 บาทอาจจะพูดว่า 50,000 ถ้วนๆก็ไม่ได้เดี๋ยวทักมาบอก
พี่ผมดูมา50,000ไอ้940เนี่ยไม่มีไม่ได้นะ
ลดได้ไหมถามว่าลดได้ไหมถ้ารับหน้าร้านนะพอเป็นไปได้แต่ราคาเนี่ยเป็นราคารวมจัดส่งเรียบร้อยแล้วทั่วประเทศเพราะฉะนั้นใครที่ดูคลิปนี้อยากจัดตามเครื่องนี้ก็สามารถจัดตามได้ราคา 50,940 บาทไปส่งให้ถึงหน้าบ้านประกอบให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานเหมือนเครื่องนี้เลยหรืออยากปรับเปลี่ยนตรงไหนเพิ่มเติมก็เดี๋ยวลองทักมาคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับช่องทางเดี๋ยวขึ้นไว้ให้ตอนท้ายคลิปนะฮะสแกน QR code ได้อ่ะปุ๊บสแกนก่อนเลยอ่ะ สแกนยัง สแกนแล้วยังไม่ได้ดูสเปคเลยสแกนก่อนแล้วอ่ะเดี๋ยวมาดูว่าเครื่องนี้มีอะไรบ้างนะครับเอาการ์ดจอก่อนเลยไหมล่ะการ์ดจอนี่คือโดดเด่นมากบอกเลยว่าสิ่งที่ทำให้เครื่องนี้โดดเด่นก็คือการ์ดจอนะครับมันคือทำให้เครื่องนี้อาจจะเป็นคอมงบ 50,000 ที่สามารถเล่นเกมได้แรงที่สุดเล่นเกมได้ดีที่สุดก็ว่าได้เพราะว่าการ์ดจอในงบ 50,000 ของเครื่องนี้มันคือการ์ดจอ AMD Radeon RX 9070 XT 16 กิก เป็นไงล่ะพอเราพูดถึง 9070 XT 16 กิกเนี่ยเราน่าจะรู้เกียรติศักดิ์เลื่องลือขึ้นชื่อของเขามาพอสมควรนะฮะสำหรับใครที่ตามข่าวสารวงการคอมในช่วงตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเนาะ 9070 XT เนี่ยก็ค่อนข้างโดดเด่นมากเป็นที่พูดถึงเป็นอย่างมากโดยเฉพาะในการเล่นเกมพลังดิบโอเคเราถ้าไปเทียบผลว่าถ้าเปิด frame gen AMD ก็มีของเขาแต่ว่ามันอาจจะไปสู้ทาง NVIDIA ไม่ได้แต่ถ้าในด้านพลังดิบอะคือมันกินแบบกินถ้าในราคาที่เท่ากันน่ะยังไงมันก็ชนะอย่างถ้าไปเทียบกันตรงๆเลยราคาเนี่ยมันจะไปเทียบอะไร 5070 แต่พลังดิบเนี่ยเรียกได้ว่าแรงกว่า 5070 Ti อะไรประมาณนั้นอะไรประมาณนั้นเพราะฉะนั้นมันจะเหมาะสมกับใครเหมาะสมกับคนที่เอาไปเล่นเกมที่ไม่มี multi frame gen ไม่มี frame gen ดีอ่ะไม่มี frame gen ไม่มี multi frame gen ยังไง 9070 XT ก็ทำได้ดีกว่าอย่างแน่นอนแต่พอเป็นเกมที่มันมี multi frame gen น่ะโอเคมันอาจจะสูสีกับในราคาการ์ดจอที่เท่าๆกันอย่างเช่น 5070กับตัวนี้ถ้า 5070 เปิด multi frame gen โอเคมันก็อาจจะสูสีกันนะครับแต่มันก็คือพลัง multi frame gen กับพลังดิบอันนี้แล้วแต่ชอบอันนี้แล้วแต่ชอบต้องบอกว่าแล้วแต่ชอบนะอันนี้คือการ์ดจอจากแบรนด์ Power Color ชื่ออะไร Power Color อะไรHall Hand สีดำนะการ์ดจอตัวนี้สีดำแสดงว่าเครื่องนี้สีดำอย่าบอกนะ
อันนี้สีดำเลยนะ
อ๋อนี่เครื่องแรกไงเนี่ยเครื่องแรกเลยที่ออกพอไปดูอย่างอื่นอะอะไรวะ 50,000 ก็การ์ดจอมันก็ 20,000 กว่าป่าวะแล้วอย่างอื่นล่ะมันครึ่งหนึ่งของเครื่องเลยนะถ้ากับว่าเครื่องนี้การ์ดจอไป26แล้วที่เหลือก็เหลือแค่24เองนะที่จะให้มันอะมีอะไรอีกบ้าง CPU i5 Gen 14 ครับก็จะเป็น i5 14400 ที่เราจะใช้ในเครื่องนี้นะครับเป็น400เฉยๆนะ
ฟังแล้วไม่มีชุดน้ำไม่มีเลย
นั่นน่ะสิ
หรือว่าเขายังไม่ได้เอามาวางให้หรอ มีไหมคะในสเปค
ไม่มีนะถ้าที่เห็นตอนนี้ไม่มีแต่ไม่รู้ว่าประกอบเสร็จแล้วจะมีหรือเปล่าตัวนี้เป็น CPU จริงๆเมื่อกี้ที่ถามถึงว่าเอ้ยพอบอกว่าเป็น CPU i5 Gen 14 ใช่ไหม14400 แล้วถามหาซิงค์ลมหรือชุดน้ำใช่ไหมเพราะว่ามองไม่เห็นใช่ไหมเพราะมันไม่มีตรงเนี้ยในรายละเอียดที่เขาส่งมาก็ไม่มีนะเฮ้ยจริงๆมันควรมีนะจริงๆควรมีซิงค์ลมสักตัวหนึ่งตัว700 900 1,000 1,000 กว่าบาทอะไรเงี้ยก็ได้หรือชุดน้ำเกินตัวไปชุดน้ำดีเกินไปบอกว่าชุดน้ำมันดีเกินไปก็ไม่มีผลแต่ว่ามันอาจจะเปลืองเงินเปลืองงบเฉยๆแค่นั้นโอเคมันดีกว่าอยู่แล้วแต่ว่าถ้าใส่ซิงค์ลมก็แนะนำแบบซิงค์ลมสัก1,000อะตีไปกลมๆสัก1,000บวกลบอย่างเงี้ยก็พอแล้วแต่ว่าควรมีไม่ใช่ซิงค์เดิมเดี๋ยวลองไปถามแอดมินคนขายทีหนึ่งว่าซิงค์ลมพี่อยู่ไหนชุดน้ำพี่อยู่ไหนกันตัวนี้เป็น i5 14400 นะ 10 core 16 thread ครับ Turbo Boost 4.70 GHz ไม่มี F ต่อท้าย หลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจเราพยายามจะอธิบายคลิปว่า F กับไม่ F ต่างกันยังไงนะครับ ก็คือบางคนอาจจะเข้าใจว่า F เนี่ยมันต้องดีกว่าด้วยซ้ำนะ เพราะมันมีเพิ่มเติมขึ้นมาใช่ไหมมันมีตัว F เพิ่มขึ้นมาใช่ปะก็คือจริงๆแล้วอ่ะตัวไม่ F อ่ะแพงกว่าถ้าอย่าง 14400 กับ 14400F เนี่ยต่างกัน1,000เลยนะ ตัวเนี้ยไม่มี F ต่อท้าย 6,900 ถ้ามี F ต่อท้าย 5,900 อย่างเงี้ย ซึ่งต่างกัน1,000เนี่ย แล้วมันต่างกันที่อะไร จริงๆ ความแรงการเล่นเกมใช้งานทุกอย่างเนี่ย ถ้าสเปคเดียวกันมันเล่นเกมได้เหมือนกันเลยนะ แต่สิ่งที่แตกต่างเลยก็คือกราฟิก on CPU ที่มีมาให้ อย่างตัวไม่มี F ต่อท้ายเขามีกราฟิก on CPU มาให้ ในตัวกราฟิกนี้ช่วยอะไร ก็คือเรามีการ์ดจอแยกอยู่แล้วใช่ไหมแล้วกราฟิก on CPU จะมีทำไมใช่ไหมมันสามารถต่อจอเสริมได้ หรือใช้กราฟิก on CPU ที่มีมาให้ไปใช้งานอย่างอื่นได้ ปกติเราเล่นเกมเราใช้การ์ดจออย่างมีการ์ดจอแยกเราใช้การ์ดจอแยกในการเล่นเกมอยู่ใช่ปะทีเนี้ยเราจะไปใช้งานอย่างอื่น อย่างเช่น ยิง stream อย่างเงี้ยเราใช้กราฟิก on CPU เนี่ยเป็นตัว encoder ก็คือเป็นตัวเลือกในการใช้ยิง stream ได้ โดยที่ไม่ต้องไปใช้ CPU หลัก แทนที่จะให้มันไปเล่นเกม 100% กับการ์ดจอให้มันไปเล่นเกม 100% เงี้ยเราก็สามารถใช้ตัวเนี้ยในการยิง stream ออกไปได้นี่คือประโยชน์ของมันที่จะอธิบายได้ง่ายๆ แล้วก็จริงๆมันก็สามารถมีประโยชน์ได้มากกว่านี้ แล้วแต่คนที่จะเอาไปใช้งานนะครับอ่ะต่อมาก็จะมีแบบโอ้โหเครื่องนี้คือสเปคมันแบบ ก็ดูดีนะ50,000อ่ะพี่คิดว่า 50,000 มันตั้งแต่พี่ถ่ายเครื่องมา 50,000 เครื่องนี้มันดูลงตัวมากๆอ่ะ M.2 เนี่ย2เทราไบต์ตัวนี้เป็น HiSilicon Future นะครับ ความจุ2เทราไบต์หรือ 2,000 จิก Read Speed 6,450 นะ Lite ประมาณ 6,800 ตัวนี้นะครับประกันศูนย์5ปีจาก HISEMI นะครับเป็น Gen 4 แล้วก็แรมเนี่ย32 กิกอาจจะไม่ได้มีไฟอะไรนะแต่ว่าก็คือเน้นความเยอะของแรมเนี่ย32 กิกก็จริงๆ32 กิกในปัจจุบันเนี่ยอาจจะเป็นแรมที่ไม่ได้เยอะแบบโหแต่ก่อนถ้าพูดถึง32 กิกเนาะโหแรม32 กิกเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบจะใช้ถึงเหรออย่างเงี้ยแต่ในยุคปัจจุบันเนี่ยแรม32 กิกเนี่ยแทบจะเป็นพื้นฐานของคอมประกอบเล่นเกมในหลายๆเครื่องสักประมาณสักคอมประกอบสัก 50% ก็ว่าได้ที่จะใช้แรม32 กิกแล้วอะนะปัจจุบันเนี่ยอย่างเครื่อง 20,000 ไปปลายอย่างเงี้ยก็จะมีแรม32 กิกให้เห็นกันแบบเยอะมากๆแล้วนะครับตัวนี้เป็น Corsair Vengeance ครับ DDR5 Bus 5200 จากแบรนด์ Corsair ฮะโดย Channel 16x2 ครับ 1 2 นะครับตัว 16 กิกใส่รวมกัน 2 ตัวเป็น 32 กิกนะครับ motherboard นี้ง่ายมากเลยธรรมดามากเป็น B Series D นะไม่ใส่ H610 ตัวนี้เป็น B760M นะครับ D3HP จากแบรนด์ Gigabyte นะครับก็เป็นบอร์ดง่ายๆเลย DDR5 นะครับก็อย่างที่บอกก็คือมันเน้นสเปคแบบเต็มมากอ่ะก็คือบอร์ดถ้าพูดถึงว่าเราไม่ได้ใช้งาน Wi-Fi ไม่ได้ใช้บลูทูธอะไรเงี้ยเราก็บอร์ดแค่นี้ก็โอเคนะต่อมาก็ power supply 750 วัตต์ 80 พัทบอนครับ Cooler Master นะครับประกันศูนย์5ปีอ่ะ มาดูเคสดีกว่าแล้วก็ sink อีกนะเดี๋ยวต้องตามหา sink ถ้าสมมุติว่าเครื่องนี้นะถามหา sink แล้วลูกค้าบอกว่าหมดงบอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวพี่ซื้อให้
เพราะมันต้องมี
เดี๋ยวซื้อให้เลยเดี๋ยวใส่ให้เลยเดี๋ยวจ่ายตังค์ให้ด้วย
เฮ้ย
เอาดิ
อยากเอา
ถ้าสมมติว่าลูกค้าไม่เอานะจะซื้อให้ด้วย แต่ยังไม่บอกลูกค้าเดี๋ยวไปดูคลิปบอกงั้นผมไม่เอาพี่รอพี่ซื้อให้ไม่ซื้อให้แล้ว
เดี๋ยวไปดูก่อน
<laughs> คืออยากให้ทุกคนจัดตามกันนะใครที่มีงบ 50,000 อ่ะแล้วเราชอบในความเป็นการ์ดจอ 9070 XT นะ บอกได้เลยว่าเครื่องนี้คือแบบ perfect มากๆเครื่องหนึ่งแต่ถ้าแนะนำนะถ้าแนะนำมีงบอีกสักหน่อยนะครับใส่ sink ตัวนี้อย่าง sink ลม Jonsbo ตัวนั้นน่ะ CR 1000 Max น่ะ790 พอไม่ต้องใส่แพงนะครับ Power Supply ใหญ่เพิ่มกว่านี้หน่อยตัวนี้ประมาณ 2,000 กว่าบาทเนาะถ้าเป็นตัว 850 วัตต์ Thermaltake Tough Power เพิ่มประมาณ 2,000 มันจะเพิ่มประมาณ 2,000 ก็แพงนะพูดถึงมันก็แพงขึ้นแต่ถ้ามีงบอีกสักหน่อยมันจะอย่างนี้แบบไม่มีข้อติเลยถ้าเพิ่ม2อย่างนี้ได้คือ the best เลยอันนั้นคือไม่ติดอะไรละคือจะไม่ติเลยอันนี้ติอยู่เดี๋ยวไปนวดแอดมินอีกทีหนึ่งว่า ทำไมถึงไม่มีอย่างนี้
ไปเอาซิงค์ลมมาเดี๋ยวนี้อย่างนี้
พูดกล่องดีดูดีมากกล่องแบบคือจริงๆอ่ะทุกเคสอ่ะควรทำมาตรฐานกล่องมาแต่ว่าก็เข้าใจแหละต้นทุนเนาะบางทีเคสราคาแบบพันกว่าบาทสวยๆอย่างเงี้ยยังจะให้ทำกล่องดีๆอีกเหรออย่างเงี้ยว่า feel ประมาณนั้นแบบว่า ทำไม่ได้หรอกอะไรอย่างงี้ก็แลกกันเอาแล้วกันแต่ตัวนี้ก็คือมันราคาก็ประมาณ 2,000 กว่าบาทมั้งสีดำก่อนหน้านี้ออกสีขาวไปนี่สีดำเครื่องแรกเลยอ่ะ โอ้โห
หนูว่า สีดำแบบ
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมสีดำสวยกว่าใช่ไหม
ใช่
คือจะบอกว่า สีดำสวยยังไงอ่ะคนซื้ออ่ะถ้าจะซื้อสีขาวก็ซื้อสีขาวอยู่ดีอะเนาะคนมันไม่ใช่อ่ะเนาะทำยังไงมันก็ไม่ใช่นะครับสุดท้ายก็ไปเรียกสีขาวอยู่ดีก็แล้วแต่ชอบนะครับแต่พอเป็นสีขาวอย่าลืมนะครับถ้าประกอบสีขาวการ์ดจอจะเป็นสีดำไหมการ์ดจอก็คงต้องไปสีขาวสีขาวแพงกว่านะโดยเฉพาะพวกการ์ดจอรุ่นใหญ่ๆพวกเนี้ยการ์ดจอสีขาวจะแพงกว่าอย่างแน่นอนมาดูเคสมาดูเคสเนี่ยคือมันเป็นเคสทรงอะไรอะ mid tower น่าจะเป็น mid tower เป็น mid tower ที่เป็นลักษณะแบบเราพูดถึงว่าเป็นอะไรนะ
เครื่องบิน
หน้าคล้ายๆแบบรถไฟหรือเครื่องบินอะที่มันเป็นแบบรถไฟความเร็วสูงเนี่ยที่มันจะเป็นหัวทรงหัวจรวดอะที่เอาไว้แบบพร้อมทะยานไปข้างหน้าแบบแหวกอากาศอย่างเงี้ย <laughs> คือมันเป็นโค้งมันโค้งนะครับคือตรงนี้มันก็โค้งนะแต่ว่าตรงนี้มันจะเป็น body พลาสติกแต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งอ่ะจะโค้งเป็นกระจกเนี่ยเป็นกระจกมาอย่างนี้แล้วโค้งตัดโค้งแบบนี้ ทำมุมประมาณ45องศาตรงนี้มันจะไม่ได้โค้งเหมือน Jonsbo TK1 TK2 TK3 ที่เป็นแบบโค้งไปอย่างนี้มันจะเป็นโค้งแบบหักหักแล้วก็เป็นตรงอย่างนี้จะ feel คล้ายๆไอตัวที่เป็นกระจก3ชิ้นน่ะหลายๆตัวอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแต่ว่าอย่างเงี้ยมันจะเป็นแยกชิ้นเลยเห็นไหม อันนี้แยกชิ้นกับอันนี้
อ๋อแต่มันจะเป็นโค้งมา
แต่เนี้ยคือมันโค้ง โค้งแล้วก็ตรงสั้นๆโค้งแล้วก็ตรงแล้วก็กระจกตรงอีกแผ่นหนึ่งก็เป็นดีไซน์ใหม่ๆนะครับส่วนตัวถามว่าชอบไหมส่วนตัวไม่ค่อยชอบเคสทรง mid tower อยู่แล้วเพราะว่ามันสูงไม่ค่อยชอบเคสสูงใหญ่ชอบเคสทรงเตี้ยมากกว่าเพราะว่ามันเวลาไปวางบนโต๊ะมันบังอ่ะมันรู้สึกมันบัง
มันบังแบบสายตา
ทัศนียภาพอะไรประมาณนั้นอันนี้ก็แล้วแต่ชอบนะแต่ละคนก็ชอบไม่เหมือนกันแต่ส่วนตัวชอบสีดำแล้วก็สำหรับเคสนี้ Jonsbo D400 นะครับมีพัดลมมาให้4ตัว ARGB นะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูแล้วก็คือความพิเศษของ Jonsbo คือจริงๆจะบอกว่าทุกรุ่นนะของ Jonsbo เขาทำมาแบบวัสดุดีมากโดยเฉพาะกระจกคือหนาปักแน่นอนคือมั่นใจในคุณภาพได้เลยถ้าซื้อแบรนด์ Jonsbo แต่ราคาก็ต้องบอกว่าราคาไม่ได้มีถูกแบบพันกว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะอย่างนี้ก็จะมีเฟรมเหล็กที่เอาไว้ใส่กับเคสเนี่ยมาบนล่าง เป็นกระจก tempered glass คืออย่างกระจกเนี้ยถ้าพี่ค่อนข้างมั่นใจว่าถ้ามันตกอ่ะอย่างถ้ามันตกเนี้ยนะตกเนี้ยไม่มันจะไม่แตกแต่ถ้าตกเนี้ย โอเคมันแตกแน่ๆถ้ากระจกแบบทั่วๆไปบางๆมันก็อาจจะแตกแต่ว่าถ้าหนาๆอย่างเงี้ยโอกาสแตกมีแต่น้อยมาดูข้างในข้างในก็จะเห็นมีพัดลมตรงนี้เป็น reverse 3ตัว reverse คือเอาอากาศเข้าเคสนะครับถ้าเราสังเกตใบพัดลมมันจะเป็นใบพัดลมกลับด้านแล้วก็ด้านหลัง1ตัวเอาอากาศออกตรงนี้จะเป็น port ด้านหน้านะครับ power ปิดเปิด ไม่ใช่ปิดเปิดดิ เปิดอย่างเดียว ปิดต้องไป shutdown เอานะ ปิดไม่ได้มากดตรงนี้นะครับ อันนี้ reset นะ reset Type C นะครับ แล้วก็ AUX แล้วก็ USB 3.0 3.0 หรือ 3.2 ไม่แน่ใจนะ 2 ช่องตรงนี้ ด้านบนตรงนี้ถอดได้เลยนะ เออ ตรงนี้เป็น Air 4 นะครับ เพื่อเอาอากาศเข้าเคสได้ ด้านบนตรงนี้เปิดได้ด้วยการหมุนน็อตตรงนี้ออก 2 ตัว แล้วก็สไลด์ออกด้านหลังปุ๊บ แล้วก็ยกขึ้น ถ้าเราติดตั้งชุดน้ำตรงนี้ก็สามารถติดตั้งชุดน้ำหม้อน้ำได้ 360 มม 3 ตอนเลยนะครับ ด้านหลังเป็นยังไงอึ๊บด้านหลังก็ประมาณนี้ Accessory ก็จะเป็นพวกน็อตอุปกรณ์ยึดต่างๆนะครับ cable tie แล้วก็สายพอร์ตด้านหน้านะครับ ติดตั้ง SSD hard disk ได้ในตำแหน่งตรงนี้นะครับ แล้วก็มีด้านล่างมีถาด hard disk อยู่ 1 ตัวตรงนี้ เราสามารถถอดสไลด์ออกใส่ hard disk แล้วก็สไลด์กลับคืนได้ด้วยเดี๋ยวไปดูว่าเครื่องนี้ประกอบเสร็จออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงนะ แล้วมันจะมี sink เพิ่มมาไหม จะเปลี่ยน power ไหม ลองดูว่าเสร็จแล้วจะถูกอัปเกรดไหม พอมันผ่านสายตาพี่อะปั๊บแล้วมันไม่ได้อะมันอาจจะมีการแบบเพิ่มเติม ต้องลองดูต้องลองเพราะว่าบางเคสก็ลูกค้าสุดแล้วจริงๆก็มี สุดแล้วทีนี้คือแบบไม่ไหวแล้วพี่อะไรเงี้ย ผมเข้าใจพี่ว่ามันต้องมีอะไรเงี้ย แต่ว่าเดี๋ยวผมไปใส่ทีหลังแล้วกันพี่อะไรเงี้ย เออ ก็มีก็เห็นใจลูกค้าบางเคส แล้วบางทีถ้าจะให้แบบเอ้ยทำไมไม่แถมให้ลูกค้า บางทีอ่ะ อันไหนแถมได้ก็แถม บางอันก็ไม่ได้แถมได้ทั้งหมดอะไรเงี้ย ก็ต้องดูเป็นเคส by เคสไป โอเค แล้วไปเจอกันอีกทีตอนเครื่องนี้ประกอบเสร็จว่าจะเป็นยังไงไปดูกันไป เสร็จเรียบร้อยแล้วฮะ เครื่องนี้ของเรา 50,000 บอกแล้ว
มันต้องมี
sink งอก งอกได้เองไม่ต้องจ่ายตังค์ด้วยบอกเลย บอกแล้วพี่จกถังซื้อให้เลย เครื่องนี้นะฮะมันของมันต้องมีนะฮะเมื่อกี้ไปดูราคาแล้วพอให้ได้ก็ใส่ให้เลยแล้วกันนะฮะจริงๆ เครื่องนี้ลูกค้ากดผ่าน Shopee มาจริงๆ ถ้ากดผ่าน Shopee ก็ต้องบอกว่ามันไม่ใช่ราคานี้นะ ราคาที่ทุกคนเห็นอยู่ราคาที่ทุกคนดูคลิปเนี่ยมันจะเป็นราคาแบบซื้อหน้าเพจ ก็คือซื้อปกติซื้อผ่านทางร้านโดยตรงอ่ะโดยไม่ผ่านแพลตฟอร์มนะฮะก็คือโอนเข้าบัญชีธนาคารของร้านโดยตรงนะครับก็คือจะเป็นราคาที่บอกไปเลย แต่ว่าพอไปดูในร้านค้าบนแพลตฟอร์ม Shopee Lazada เนี่ยมันอาจจะเป็นราคาอีกราคาหนึ่งเพื่อเข้าร่วมแพลตฟอร์มก็จะมีค่านู่นนี่นั่นที่เราต้องบวกเพิ่มเข้าไปนะครับแต่ว่ามันจะมีโค้ดส่วนลดมันจะมีโค้ดส่วนลดที่สามารถกดกันได้นะครับอ่ะเครื่องนี้สิ่งที่เพิ่มขึ้นมานะครับจากตอนแรกไม่มีที่เราพูดถึงกันก็คือตัว sink ลม CPU cooler ระบายความร้อนของ CPU นะครับตอนแรกพี่บอกว่าพี่จะเอาตัวนี้ให้ใช่ไหม
ใช่
ไม่พี่ให้ตัวนี้เลย MONTECH ครับ NX 400ฮะมูลค่า 990 บาท
เฮ้ย
ฟรี Jonsbo นั้น 790 นะถูกกว่ามีไฟด้วย
ใช่
เพราะว่ามันคุมโทน เครื่องนี้มันจะได้ดู glam คิดดูดิถ้าตรงนี้มีไฟมันจะอึ้งไม่ได้ ก็เลยเอาตัวนี้แล้วกัน ก็เพียงพอแล้ว สบายแล้วใช้งานได้เต็มที่โหลด CPU 100 ไหวเลยนะครับ เดี๋ยวมาทวนสเปคกันอีกรอบว่ามีอะไรอยู่ตรงไหนบ้าง เดี๋ยวจะลองปิดกระจกให้ดูด้วยโอ้โหบอกได้เลยว่าการ์ดจอมันสวยเกินคาด ดูตาเขาดิ ดูตา HELLHOUND ดิ
ไฟ
ตามีไฟ นี่เขาเรียกหมาป่าเดียวดาย HELLHOUND นะฮะอันนี้ไม่รู้เกี่ยวกันหรือเปล่า <laughs> แต่สวยมาก มีไฟด้วย
ใช่
มีไฟแบบเป็นไฟแบบ ambient ที่แบบไม่ได้เป็น RGB ไม่ได้เป็น ARGB ไม่ได้เป็น RGB ที่สามารถปรับเปลี่ยน custom ได้ น่าจะเป็นแบบสีเดียวมาเลยก็คือเนี่ยเห็นไหมสีเขาเรียกสีอะไรถ้าตามที่เห็นสีนี้เรียกว่าสีอะไร
มันเป็น feel ฟ้าแบบมันเป็นฟ้าแบบบอกไม่ถูก
ฟ้า ice blue
เฮ้ย
นี่คือสี ice blue แต่ก่อนนะถ้ารถซิ่งจะรู้จักสีนี้
เราก็เคยแต่งรถ
เคยเห็นท้ายกระบะไหมท้ายกระบะแต่ก่อนอ่ะมันจะมีสีนี้อยู่ที่ไฟท้ายอ่ะ
เออ อ๋อไอไฟที่แสบตา
สีนี้เลยใครเคยเห็นคอมเมนต์มาได้นะเท่มากนะครับ3พัดลมนะครับ 9070 XT มีแค่3พัดลมอย่างเดียวไม่มี2พัดลมให้เลือกนะครับมีแค่3อย่างเดียวเลยแล้วก็ต่อไฟเลี้ยง8+8นะครับ8+8ก็คือ8 pin 2หัวอันนี้เราแยกมา2เส้นเลยนะครับเส้นละ8จริงๆมันเส้นเดียวมันมี2หัวแต่ว่าทุกเครื่องที่ใช้การ์ดจอ8+8อ่ะเราจะกำชับช่างไว้เลยว่าให้ใส่เส้นละหัวเพื่อการจ่ายไฟที่ดีที่สุดนะครับให้สำหรับการ์ดจอนะครับสรุปก็คือ power ใช้ตัวเดิมนะครับ power ไม่เปลี่ยนลองคุยแล้วก็คือตามที่เราจัดไว้เลยก็คือเป็นตัว750 วัตต์ 80 พัทบอล Cooler Master จริงๆเพียงพอแล้วเพียงพอจริงๆนะสำหรับสเปคนี้ก็คือ i5 74 แล้วก็การ์ดจอที่เป็น 9070 XT 16 GB นะครับเพราะว่าการ์ดจอโอเคอาจจะกินไฟประมาณหนึ่งคือสเปคของการ์ดจอก็ใช้ power 750 วัตต์ก็คือกำหนดมาที่เป็นมาตรฐานนะครับแต่ว่า CPU ใช้แค่ i5 มันก็เลยแบบทำให้จริงๆอ่ะไม่ต้องไปถึง 850 วัตต์อย่างที่บอกก็ได้นะครับ CPU RAM นะครับ RAM เห็น 2 ตัวนะครับ Corsair Vengeance ตัวนี้ 1 ตัว 2 ตัวนะครับ Motherboard ก็จะเรียบๆง่ายๆเลยนะครับเป็น B760M D3HP จาก Gigabyte DDR5 Storage ล่ะ1 TB หมดแล้วโอ้ยเนี่ยดูดิ ง่ายๆมากเลยอ่ะดูของเขาดิแค่นี้เลยอ่ะแล้วก็มี CPU ตัวหนึ่งเนี่ย50,000
พี่แต่สวยนะ
แต่มันสวยจริงเอ้ามันสวยจริง
ใช่
เอ้า
ดูดี
มันดูผู้ดีอ่ะมันดูผู้ดีอ่ะ
ใช่ดูดี
มันดูเรียบอ่ะมันดูเรียบง่ายที่แฝงไปด้วยสเปคที่แบบโอ้อย่างเงี้ยจริงนะไม่ จริงๆจริงๆถูกใจมากเครื่องนี้ เป็นเครื่องที่งบประมาณที่ไม่ได้สูงมากขนาดนั้น แล้วก็สเปคที่ได้อะคือแบบถูกใจเลย คือยังคิดอยู่เลยว่าครั้งหนึ่งอ่ะจะเปลี่ยนการ์ดจอ 9070 XT อ่ะมันคือหนึ่งในตัวเลือกนั้น ส่วนตัวพี่อ่ะเล่นเกม Forza Horizon 5 เล่นอยู่ที่บ้านเนาะคือมันเป็นเกมที่เน้นพลังดิบไม่มี multi frame gen ไม่มี frame gen ให้ใช้ ก็คือมีแต่ว่ามันไม่ค่อยมีผลอะไรเงี้ยก็เลยคืออย่างถ้าเป็น 9070 XT อ่ะมันทำได้ดีมากๆนะครับ ถ้าเทียบกับ NVIDIA ที่จะต้องไปซื้อ 5070 Ti อย่างเงี้ย ราคามันก็ 30,000 กว่าบาท แต่ว่าตัวนี้มันแค่ 26,000 ราคาก็ต่างกันเกือบหมื่นอย่างที่บอกไป เพราะฉะนั้นใครที่อย่างเล่นเกมที่แบบไม่ได้เน้น frame gen multi frame gen อ่ะ มันคือตอบโจทย์มากๆสำหรับ 9070 XT 16 กิกตัวนี้นะครับ งบ 50,000 นะครับ อยากให้จัดตาม อยากให้จัดตาม แต่ว่าการ์ดจออ่ะมันไม่ได้เยอะ คือการ์ดจอมันไม่ได้แบบมีเยอะมากๆ เหมือนพวก 5070 5070 Ti ที่แบบโอ้ประกอบมาเถอะสั่งมาเถอะประกอบได้หมด แต่อย่าง 9070 XT เนี่ยมันมีจำนวนปริมาณเนี่ยค่อนข้างน้อย ซึ่งถ้าเทียบกับความต้องการนะ ความต้องการเนี่ยจริงๆ ความต้องการ 9070 XT อ่ะโอเคมันอาจจะสู้ 5070 5070 Ti ไม่ได้ แต่ปริมาณของความต้องการอ่ะมันค่อนข้างที่จะน้อย อย่างร้านเราติดสต็อกไม่น่าเกิน 10 ตัวต่อการติดสต็อกอย่างออกไปแล้วเติมสต็อกมา เพราะว่าเนี่ยในแต่ละแบรนด์อ่ะเขาก็เปิดมาให้ได้แค่แบบหลักหน่วยอ่ะนึกออกไหมหลักหน่วยไม่ได้แบบเปิดทีละ10 20 ได้อ่ะก็คือแบบของเข้ามาทีก็กระจายกันออกไปแล้วก็ร้านหนึ่งก็ได้ไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ลองสอบถามมาได้แล้วกันสำหรับ 9070 XT ตัวนี้นะครับก็สามารถทักมาสอบถามได้แล้วกัน 50,000 ที่ถูกต้องลงตัวสุดๆ สเปคเครื่องที่ได้หาตัวจับยาก โดยเฉพาะกับคนที่เอาไปเล่นเกมนะครับต้องบอกเลยว่าตึงมากๆในงบ 50,000 สเปคนี้นะครับใครอยากจะตามลองสอบถามมาได้ขึ้น QR ให้ปั๊บสแกน QR แล้วสอบถามมาได้เลย หรืออยากปรับเปลี่ยนสเปคตรงไหนเพิ่มเติม ไม่ชอบเคสนี้ อยากเปลี่ยนเป็นสีขาวโอ้ยสบายมากได้เลยนะครับไม่ต้องห่วงเลย ถ้าเปลี่ยนเป็นสีขาวได้เลยนะครับ ราคาก็อาจจะหนีกันไม่ได้เยอะก็ลองสอบถามมาได้เลยกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปนี้ไว้ด้วยครับ วันนี้ลากันไปก่อนครับกับ i5 Gen 14 9070 XT RAM 16 M.2 TB Power 750 วัตต์ 80 พัทบอลเครื่องนี้ 50,940 บาท แถมซิงค์ลม NX 400 ฟรี เพราะฉะนั้นใครที่ดูคลิปนี้ อุ้ย เอาดีป่ะวะ หรือว่าใครที่ดูคลิปนี้ต้องบวกซิงค์เพิ่มวะ ลองสอบถามมา ลองสอบถามมาแล้วกัน เอาเป็นว่าใครที่ดูมาจากคลิปนี้ แถมให้
เฮ้ย
บอกว่าดูมาจากคลิปนี้พี่ผมขอเอาแบบนี้เลย เอาซิงค์ฟรีด้วยอ่ะ
ได้สเปคนี้เลย
สเปคนี้เลย แต่ปรับเปลี่ยนเคสปรับเปลี่ยนอะไรได้ แต่แถมซิงค์ให้เหมือนเดิม กับบ BONMECOM2 จัดให้ผม